สวัสดีค่ะ มางานบุญ อ่า บุญเฮือนอ้ายแก้วนะฮะทุก โอ้ นะจ๊ะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศในงานนะบ่สุขุสุขุ ออกนอกบ่เฮา อู้นอยู่ในกันเนาะพี่น้อง จะซูมให้เบิ่ง ตั้งกองบุญ
ว่างเมื่อ ยอดกำแพงนำบ่แล้วจ้ะ
อันนี้เจ้าภาพเนาะพี่น้อง สวัสดีพี่นิก สวัสดีครับ <laughs> เจ้าภาพ <laughs> เจ้าภาพใหญ่เนาะพี่น้องทาง อ่า เมืองไทยเนาะทุกคนที่เพิ่นมาขึ้นเฮือนอ้ายแก้วนั่นแหละทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็สิพากันออกนอกเนาะ เพราะว่าเรากินข้าวกินน้ำแล้ว ตอน เข้ามาแรกๆน่ะบ่ได้ถ่ายพี่น้อง เพราะว่าอัน เขาเจ้าเปิดเพลงที่ว่ามันติดลิขสิทธิ์แล้วก็เลยบ่ได้อันนั้น เฮ็ดหยังเฮ้ย หยัง สวัสดีลิซซี่ ขึ้น ขึ้นเวทีไหมคะ ฮะ <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวพากันเก็บอันนี้ซะก่อน อันนี้เอาไปบ่เนี่ย พากันเก็บโต๊ะซะก่อนเนาะพี่น้องกินข้าวแล้วก็เก็บโต๊ะแล้วก็จังสิออกไปข้างนอก อันนี้คือทีมหมอลำพี่น้องกำลังกินข้าวเนาะแดนซงแดนเซอร์เนี่ย หลายเติบอยู่ ไม่ต้องเอากระโตกมาเอามาเฮ้ย อันนี้ทางหลังบ้านเนาะพี่น้อง ทีมแม่ๆเพิ่นกำลังเสิร์ฟแขกเนาะ โอ้ อันนี้คือของอยู่ของกินเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งทางด้านหน้าพี่น้อง อันนี้บ้านอ้ายแก้วเด้อทุกคน ทางในครัว อันนี้ ทำไมขาวจุนพูนจุนพูนจังเลยไปทางไหนวะ ออกนอกบ่ นี่ทุกคนเนาะ เลี้ยงข้าวหมอลำซะก่อนนะคะทุกคน ยายละม่วนเหรอ แต่คือว่าเห็นสอนไซมาแบบแบบ อันนี้คือนั่งอ้อม บัดตอนนี้คือมีแต่แดนเซอร์กับหมอลำเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังกินข้าว อันนี้แม่ยก อันนี้เจ้าภาพ เจ้าภาพเรา อุ้ย อยู่ค่ะบ่เป็นหยัง กินอิ่มแล้ว ฮะ เจ้านั่น ฮะ บ่แล้ว จะเบิ่งแน่นี่นักวัดอยู่นี่ นักวัดอยู่นี่ สิมาเบิ่งอยู่ พาพี่น้องได้ออกนอกก่อนเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยในงานก็จะประมาณนี้แหละเบิดสุผู้สุคน
อย่าอึกกระทึกจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ฮะ
อึกกระทึกจักหน่อยเด้อ
แขกหลายเฮ้ย เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิออกไปทางด้านนอกพี่น้องออกไปเบิ่งอัน ทางอัน เออ ทางนอกแหละ
แต่รถ
อย่าเถียงกันสองผัวเมียนี่
รถแกมัน
อืม อย่าเถียงกันเถียงกันแนวใดก็เจ้า
เดี๋ยวได้ก็ได้ขึ้นเบิดสู่คนอยู่
เจ้านี่ก็เป็นตัวตลก ลีโอก็แต่งตัวเป็นพระเอกใส่ชุดมาลำเลียง อืม
สิ
งามป่านนี้บอก
พรท่าใดล่ะ
เป็นตัวตลก
บ่เฮ้ย
ฮะ
รา ราศีอันชุโตก็คืออยู่ได เพราะว่ามันขาวปอล้อไปแล้วน่ะเด้
เอาแบบว่าบ่
<laughs>
บ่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 
เออเออ
เขาเขาขี้ไล่นะเขาคือกลัว
ไปตามจังหวะแล้ววะ
ฮะ
เขาผู้ขี้ไล่นะคือกลัว
แม่นบ่ เขาบ่ได้ขี้ร้าย
เจ้าน่ะบ่ได้
แค่เขาดำซื่อๆ
โอ้ยแดดเผาเขาที่ซื้อตอน
กะเขาเฮ็ดมงเฮ็ดมันเนาะเออ
เออ แม่นบ่
เออ
เนาะ ถึง
บูลลี่
บ่ได้บุลลี แค่เขาว่า ว่าเขาดำ ดำไปลอยซื่อๆ
เขาบ่ทันได้แต่งโต
โอ้
แม่
ยแต่งเขาต้อง
แม่นางแม่นางเอกหากินข้าวแล้วแล้วพี่แม่นางเอก
ขาเบิ่งบัดยามกลางคืนแสงไฟส่องกะ
แม่นบ่
หัน
ขาว
เออ <coughs> ฮะ
ฮอดมานี่เข้ามาในฮอดจัก
งอป้า
ว่าบ่
คนอยู่
หือ
มาฮอดสามสิบอยู่บ่ฮอดบ่
เขากว่าแล้วสาม
เกินเกินอยู่ไดเอื้อย หลายอยู่ได
นี่เด้นี่เด้คมเข้มอ้วนตุ้มปุ้ย
แซวนำ <laughs>
จนเขาเนี่ยนะมาไม่ได้ใส่อีกก็สิว่ามาเอากินเขาวแล้วว่ามาเอาบ่เป็นตาได้มาหมู่บ้านนี่มาหลาย
<laughs>
นางเกิดกับนางอาจยังบ่ทันเห็น
จักว่ามื้อแลงพู้นบ่จัก
มีบุญ
จักน้อยฮะจังไปแซวผู้บ่าวคอนวอยเขาเห็นเวที
บอกเขาสิมาบอก แล้วก็บอกเขาอยู่บ่
น้องเช้า
เท่นะแดนเซอร์
จักน้อยจังไปแซวผู้บ่าวคอนวอยเห็นเวที
เขากินข้าวแล้วแล้วจะมาเฮาสิย่างไปเบิ่ง
กินข้าวแล้วเขาก็สิย่างออก
พี่น้องเออ
โอ้ยไปยิงหมอลำเหรอ
แดนเซอร์แดน
แดนเซอร์ประมาณฮอดบ่สาวฮอด
น่าจะ
ห่วยก็หลายได้ไง
หลายอยู่ได้เพราะว่าเขาจะเขาจะอัปเกรดขึ้นอยู่เด้
สามสิบ
เกินอยู่บ่จ๊ะ
เขาเจ้าอัปเกรดขึ้นอยู่เด้เฮ้ย
แสดงว่าคณะใหญ่พอสมควรอยู่ได้ล่ะ
เขาก็หลายอยู่แล้ว
โตนางเอกพระเอกก็ยังบ่ได้เห็นอยู่ได้
โอ้ยไปเก็บโต๊ะ
เห็นอยู่แบบแบบ
อย่าพาวเขายังกินบ่แล้ว
เนาะมีบุญ บุญเอ้ย บุญสวัสดีครับ อุ้ยเขิน อืม
โอ้ยยิ้มยิ้ม
อืมเฮ้ยยิ้ม
ยิ้มให้อยู่ได้มื้อนี้
<laughs>
ยิ้มแล้วมีเพลง
อืม
ได้ฟังเพลง
มีเพลงเฮ้ย ไปให้อันชุมเพิ่นกินข้าวแล้วเราจั่งสิไปหาเก็บโต๊ะเก็บตั่งซอยอ้ายแก้วซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะจั่งสิออกไป ออกไปหาปลาปอกปลาโป่งซะก่อนจักบาท อืม
ป้าป้า
หือ
ไปใส่
นางละพร
เอ้า นักพับเงิน
หันเด้หัน
อืมโอ
นี่
เอาคือได้เงิน
้ย เจ็ดร้อยสี่สิบบาท
ค่าอะไร
ค่าสี
ค่าซี้นหมูกับซี้นงัว
โอ้โห
อื
นั่นดิเห็นบ่เบิ่งแน่น่ะ
ม ถึงมาจ่ายบ่ มันลืม
มันลืม
เฮ็ดดีนะบ่ถูอัง
เฮ้ยก็
นับดูเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสี่สิบนะ
ก็อยากเฮ็ดติ
อืมหันเด้
ก็อยากเฮ็ดติลืมอยู่
หันเด้ ใครแต่
เอ
อืม
บ่ลาบ้
นั่นเห็นบ่เจ้า
อืม
เจ้าว่าเฮ็ดบุญบ่ได้บุญบ่นี่ได้เลย
เฮ็ดบุญก็ยังได้บุญนั่นเด้นั่น
เฮ็ดปุ๊บได้ปั๊บนั่นนี่น่ะ
อืม
เฮ็ดปุ๊บก็ได้ปั๊บทันใจ
จ่ายเบิดยัง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ช่วงไหนแต่บ่เบิดช่วงไหน
<laughs>
ไปเฮ้ย
งานนี้เกือบ
ว่างเออเขาจะ
อะไร
หมื่น
ว่างออก
เข้าในบ่
เธอ
ไปพี่น้อง ก็พากันนั่งอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสดอกที่แรกว่าสิออกไปส่องเบิ่งอันทางนอก มันแด
มันแดด
ด อืม เฮ้ย คัน ตกลงโตสิขายอิหยัง เอ็งอยากรู้ว่าเธอสิขายอิหยังกันแน่
มีเป๊ปซี่อยู่บ่มีเป๊ปซี่คนน้อยอยู่ไม่เฮานี่
น้ำมันก็อยากขาย ขนมมันก็อยากขาย กิฟต์ช็อปมันก็อยากขาย มันเอาซุอย่างอีหลีเดะนี่นะ <laughs> พู้ร้านขายเครื่องเพิ่นพี่น้อง ขายทุกอย่างจ้า
แล้วก็
เราว่าผู้บ่าวสิเอาสารมา
อ๋อนั่นเครื่องอัดอันขนมเหรอ อ้าวนึกว่าอัดน้ำ อัดน้ำก็ได้
การเดียวกันนั่นแล้ว
เออ
ถ้ามึงบ่ได้แน่กูมึงบ่ได้งามได้น่ะล่ะวะ
ไผ เออ
มึงเอาไปกูกี้นะ
อืม
สาวๆ
มีวิตามินซีอยู่เฮ้ย
เป็นนั่นแหละ
มีบ่เอามาให้แน่สีส้ม จ่ายพร้อม จ่ายให้แน่
ก็สี่สิบโอสบสบนี่
สีแดงเก่า
เหลือแต่แดงเหรอ
แม่นเลย
แต่ว่าที่นั่นบะ
พากันมานั่งอยู่ห้านนั่งคันนี่แหละพี่น้องเอ้ยจะไปทางไหนดี
นั่งอยู่นี่เลย
หอน ถ้าสิไปปุ๊บมันยังหอนอยู่
เฮ้ยต้นมะขามต้นนั้นตัดออกบ่
เออมันนั่นเวลามันล่นแล้วมันเขาเฮือนเลยมันตัด
อืม
ไว้เด็กเอาไว้
ต้องปลูกต้นลำไยจะเป็นลม
เฮ้ยมันสิปลูกเลยใช้เงินมันติดมาได้นะ
บ่ปลูกก็บ่ได้
เพราะอะไร ตอนนี้ก็ไม่น้องเธอบอก เดินอยู่มาหอดทางพุทธ
ลงต้นมากระทั่งสามต้นลงไปกี่หัว
เอาลงแค่ต้นยิ้วเท่านั้น
ไม่ได้นอน ไม่ได้นอน
ใช้วัด ปุ่นว่า
ไก่
ไก่ตื้อ
เงาไป ไป
เฮ็ดอันก็เป็น ข้างในอ่ะนะบนทางเชิงทาง ถ้าเคยจะเห็น เฮ็ดทางยกพื้น
เพราะ
อืมทางมัน
สร้างนะอีทำ
ทางในนะมันใส่เป็ดทางใน
ใส่เป็ดใส่ไก่คนนั้น คนอยากได้
เฮ็ดเป็นนานครมันดีแล้ว
คนอยากได้ของเธอนะยกขึ้นขึ้นนั่น
อืม
แม่เหลือแต่ได้เจ็ดสิบบาทคือเรื่องวันวัน
เอา
ไม่ชื่อบัวทว่าเจ็ดสิบบาทจากหน่อยไปนี่ก็เจ็ดสิบบาท
ไปจอดว่าคนวอย
ถ้าคือมันขึ้น ถ้ามันได้จากเมตรว่าเออสิบเมตร
ไม่ได้เอามาแล้วเอาลูกตั้ง
ร้อยเขาสดเป็นอยู่ประมาณนี้แหละ ที่ว่าเขาขายเมตรละสามสิบนี่แหละ
นั่งขายถั่วตอนนี้
เป็นนางดับ
ขายดีบ่เฮ้ย
เอามาลงแต่ว่าคันแพ็คแซนเป็นอันโลนะเฮ้ย เลาะไข่แล้วมันไอ้มันก็จะมาแพงมาจะลงมา ไอ้คือบัวสวรรค์
มาได้อยู่ว่าว่าอยู่แพง เริ่มปลูก
อยู่บ้านไม่ค่อยซื้อมีแต่เม็ดเช่าบ้าน
นักวัดพี่น้องมันจะคิดอยู่ซำใดเนาะไปไปเลยน้องเอ้ย นี่แหละมาซอย เมื่อบุญเพิ่นละกะพากันมานั่งอยู่นี่
ยอดจนก็กลับไปแล้ว